กูจะพามาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่สระบุรีนะคะ ที่อำเภอเสาไห้ค่ะ ร้านนี้ น่าสนใจมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะคะ ร้านบ้านเมล็ดหวาน Sweet Seed ค่ะ ทางเดินเป็นแบบนี้นะคะ มีต้นไม้ ต้นดอกไม้ น่ารักมากเลยค่ะ ตกแต่งประดับประดา ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มีต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นเวลาเปิดปิดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ภายในร้านตกแต่ง ประดับประดา หรูหราอลังการมากค่ะ น่านั่งมากนะคะ เป็นกันเองค่ะ ด้านนอกเป็นสวนดอกไม้นะคะ เมื่อกี้คุณนั่งอยู่ที่โต๊ะนี้นะคะ ภายในตกแต่งแบบนี้ค่ะ มีอาหารและเครื่องดื่ม บริการพี่ๆเพื่อนๆ ภายในร้านเป็นแบบนี้นะคะ ด้านนอกมีสวนนะคะ ซึ่งเมื่อกี้คุณไปถ่ายดอกไม้ให้ดูนะคะ ตกแต่งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันนะคะ
และนี่คือบรรยากาศด้านนอกร้านนะคะ ต้นไม้สวยงามมากเลยค่ะ เราสามารถ ถ่ายรูป เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะคะ มีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลยค่ะ เมนูที่คุณสั่งในวันนี้นะคะ ก็จะมีเฟรนช์ฟรายกรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ข้าวยำปลาแซลมอนค่ะ สลัดแซลมอนค่ะ กาแฟส้มสดค่ะ แล้วก็ฟรายอีกจานค่ะ สเต็ก ซี่โครงหมูอบ ราดซอส อร่อยๆค่ะ แล้วก็ยำม่อนเบิ้ลเป็น2ชามค่ะ สปาเกตตี้ไข่ออนเซน อร่อยมากๆ กับสเต็กที่หมดไปแล้วครึ่งนึงค่ะ ที่บ้าน Sweet Seed หรือบ้านเมล็ดหวานนะคะ กาแฟอร่อย อาหารอร่อย เปิดบริการทุกวัน เว้นวันจันทร์ค่ะ เปิดตั้งแต่ 8:30 นเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ สำรองที่นั่งกันก่อนเลยค่ะ 094 890 0101 ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ